เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin สวัสดี FC สวัสดีคุณลุงคุณป้านะครับแล้วก็โดยเฉพาะท่านที่เป็นนักสะสมมือใหม่ หรือว่าคนที่มีความสนใจในเหรียญกษาปณ์นะครับสะสมเหรียญสะสมธนบัตรครูโด่งพูดเสมอนะครับสะสมเหรียญสะสมธนบัตรขอให้สะสมของใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรนะครับเพราะว่าของเหล่านี้นับวันก็จะยิ่งหายาก แล้วก็เหรียญปีลึกๆนี่ก็พอผลิตออกมาแล้วก็ไม่ผลิตออกมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หายากจะมักจะมีราคา คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ5 บาทที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับนั่นเป็นเหรียญ5 บาทกาญจนาภิเษก ปี 2539 นะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็น ตาสัญลักษณ์นะครับฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีกาญจนาภิเษกส่วนด้านหน้าก็จะเป็นนี่นะครับผม ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ อักษรตรงนี้ก็จะมีนะครับมี ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่รัชกาลที่ 9 พระพักตรง ครูโด่งบอกได้เลยนะครับ ตอนนี้มีนักสะสมพบเจอ เหรียญ10 บาทที่เป็นกาญจนาภิเษกนะครับมีความพิเศษ อยู่สูงนะครับแล้วก็เล่นกันหลักหมื่นบาทนะแต่อีกนั่นแหละทุกครั้งที่ครูโด่งบอกว่าเหรียญที่มีความพิเศษ เล่นกันหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหรือว่าบางเหรียญหลักแสน ต้องมีความพิเศษของเหรียญแน่นอนแล้วหายาก แน่นอนครับของหายากมักมีราคา ถ้าเกิดเป็นเหรียญหาง่ายๆเนี่ยเหรียญแบบนี้ก็ผลิตออกมาเป็นล้านเหรียญเหมือนกันเนี่ย ถ้าหาง่ายๆเหรียญราคาไม่ถึงแน่นอนเดี๋ยวมาดูความพิเศษของเหรียญนะครับมีการค้นพบค้นเจอเหรียญ10 บาทแล้วนะครับ เหรียญ5 บาทคาดว่าน่าจะมีที่มีการค้นพบค้นเจอนะครับเอาง่ายๆวิธีการดูนะครับ เหรียญที่ออกแบบดีไซน์มาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ตาพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติ50 ปีนะครับส่วนด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้ แต่มีการค้นพบค้นเจอว่าเจอเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ ส่วนด้านหน้าดูนะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้ นี่ครับผม ด้านหลังเป็นแบบนี้นะแล้วก็ด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียน นี่ครับผมเหรียญแบบนี้เลยนี่ด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียน ด้านหลังเป็นตาพระราชพิธีงานฉลองสิริราชสมบัติ50 ปีกาญจนาภิเษก เนี่ยเหรียญแบบเนี้ย เล่นกันหลักหมื่นนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญใส่บล็อกผิด เหรียญ10 บาทเจอแล้วนะครับร้านใหญ่ๆเขาได้ไปแล้วล่ะเนี่ยลองดูนะครับจับเหรียญแบบนี้ ถ้าด้านหลังเป็น เหรียญที่ระลึกกาญจนาด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียน หลักหมื่นแน่นอนแต่ทริคนิดนึง คนที่เป็นช่างกึงช่างเจียนะครับประเภท กึงด้านนี้ออกนะกึงด้านนี้ออกนะครับแล้วก็ไปกึงเหรียญอันนี้เอาเข้ามาประกบด้านในนะครับ อย่านะครับ ครูโด่งมองออกนะครับประเภทประกึงด้านนี้เอาด้านนี้เข้ามาประกบนะครับอย่างเงี้ย มีวิธีการดูนะครับตรวจสอบไม่ยากเลยทั้งน้ำหนักทั้งอะไรพวกนี้มีวิธีการตรวจสอบเยอะแยะมากมายหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดใคร มีเหรียญแบบนี้แล้วด้านหลังเป็นแบบนี้ครูโด่งบอกได้เลยหลักหมื่นบาทก็ลองดูนะครับเหรียญ10 บาทมีการค้นพบค้นเจอแล้ว เหรียญ5 บาท คาดว่าน่าจะมีด้วย คลิปนี้ EP นี้หวังว่าเป็นประโยชน์อ้อ ช่วงนี้ฝนตกนะครับบางที่พายุเข้าและพายุแรงด้วยก็ดูแลตัวเองนะครับ ทุกครั้งครูโด่งจะพูดเสมอ ยืนยันนะครับไม่มีใครดูแลตัวเราได้ดีเท่ากับเราดูแลตัวเองโดยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.